สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมานะก็คือจะเป็นในเรื่องของการพูดถึงเกี่ยวกับตั๋ว Grand Raid Boss ในแต่ละเดือนนะครับว่าตั๋วแต่ละใบเนี่ยสามารถใช้เลือกเปิดใครได้บ้างนะครับแล้วก็วันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีตัวไหนที่ผมแนะนำนะเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะมีคำถามมาค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับตั๋ว Grand Raid Boss นะว่าตั๋วใบนี้เปิดใครได้บ้างมีตัวไหนที่น่าลงทุนอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะลองมาทำเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ใหม่ของช่องดูแล้วกันนะถ้า work ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มต่อไปนะครับสำหรับเดือนต่างๆเนอะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มเนอะก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับเกี่ยวกับตั๋ว Grand Raid Boss ประจำเดือนตุลาคมหรือว่าตั๋วรอบของเกโกเรียสที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยจะขอเริ่มก่อนเลยนะครับสำหรับตั๋วรอบนี้นะครับจะมีเป็น2ชื่อนะเรียกว่าตั๋วเดือนตุลาหรือที่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกกันคือเป็นตั๋ว Grand จากรอบของเกโกเรียสนะครับซึ่งตั๋ว Grand อันนี้จะเป็นตั๋วที่มีวันหมดอายุฉะนั้นมันเลยเป็นการบังคับว่าผู้เล่นทุกคนที่ได้รับตั๋วนี้จำเป็นต้องใช้ก่อนที่มันจะหมดอายุนะครับถ้าไม่งั้นเราจะเสียมันไปฟรีๆโดยช่วงเวลานะครับที่เราจะสามารถรับตั๋วตรงนี้ได้ก็คือ 22 ตุลาจนถึง 11 พฤศจิกายนนะครับก็คือหลังจากที่จบในรอบของเกโกเรียสไปฉะนั้นไอ้ส่วนตรงนี้ผมต้องบอกว่าคุณรับไปเถอะไม่จำเป็นต้องไปดองอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าวันหมดอายุมันถูก fix ไว้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งวันหมดอายุสำหรับตั๋วใบนี้นั่นคือ 30 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะโดยตั๋วใบนี้นะครับจะสามารถเลือกเปิดได้ทั้งหมด 15 ตู้กาชานะครับที่จะเข้ามาในช่วงเวลาของตั๋วตรงนี้ที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีเป็นเซตที่1นะครับคาซึสะชุดวงดนตรีโยชิมิชุดวงดนตรีนะครับอาโกะเซตที่2นะครับคิราระซูคุโยะคาโฮะแล้วก็ไคเดะนะครับแล้วก็เซตที่3นะครับเป็นรูมิมินะชุนแล้วก็โคโคนะนะครับแล้วก็เซตสุดท้ายนะครับผมจะเป็นทางโมโมอิชุด maid มิโดริชุด maid อาริสชุด maid นะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นโทคิบันนี่นะครับสำหรับเหล่า15 ตู้ตรงนี้นะครับที่สามารถใช้ตั๋วของรอบเกโกเรียสตรงนี้เปิดได้ทีนี้มักจะมีคำถามว่าตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับแล้วก็ควรจะต้องลงทุนกับตัวไหนเนอะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะเกี่ยวกับแต่ละตัวละครนะครับจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนด้วยเนอะ ก็จะขอเริ่มกันก่อนเลยละกันครับกับช่วงที่1เนอะช่วงแรกของเราก็คือปัจจุบันนี้นะครับคาซึสะชุดวงดนตรีนะครับเป็นตัวละคร striker นะครับผมเป็นตัวละคร limit นะครับจุดเด่นจะอยู่ที่การใช้งานในการไต่หอเกราะแดงนะครับผมซึ่งจะเป็นบทบาทของตัวละคร sup และคอยช่วยทำ damage ได้บ้างนิดหน่อยนะครับผมซึ่งจุดเด่นของตัวละครตรงนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเน้นในการ sup ซะมากกว่านะแต่ถามว่าขาดตัวนี้ไปไต่ได้ไหมก็ยังไต่ได้อยู่เช่นกันนะครับผมกับตัวละครอย่างทางคาซึสะชุดวงดนตรีนะตัวถัดมานะครับโยชิมิชุดวงดนตรีตัวละครนี้เป็นตัว limit เช่นกันนะครับ งานเหมือนกันเลยคือการไต่หอเกราะแดงแต่ว่าตัวละครนี้จะเป็น damage หลักนะครับผมแต่ทีนี้ด้วยความที่เป็น damage หลักนะสำหรับการไต่หอถ้าเกิดว่าใครมีโยชิมิมันจะไต่ได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับโยชิมิเนี่ยเราก็สามารถยืมเพื่อนได้เช่นกันนะในกรณีที่เราไม่ได้ปั้นหรือว่าเราไม่มีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับการที่เราจะไปยืมเพื่อนแทนนั่นเองนะครับผมตัวถัดมานะครับอาโกะตัวนี้เป็นตัว sup เทพนะครับแต่ไม่ใช่ตัว limit นะตัวนี้โดยจะเป็น sup เทพที่สามารถ buff cri และ crit dam ได้นะครับโดยจุดเด่นเนี่ยจะไปอยู่ที่พวกคอนเทนต์ end game ซะมากกว่าเช่นพวกคอนเทนต์อะไรที่เราต้องการการ nuke หนักๆอย่างเช่น raid boss หรือว่าการเล่นพวก challenge หรือว่าสอบประมวลผลอะไรต่างๆนะครับก็สามารถหยิบอาโกะไปใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยมากๆนั่นเองนะครับผม ช่วงถัดมานะครับช่วงที่ 2 ก็จะเป็นทางคิราระนะครับผมคิราระจะเป็นตัวละครประเภทของการโจมตีอัตโนมัติสีม่วงนะครับซึ่งไอ้กลุ่มตรงนี้ผมขอเรียกว่าเป็นแก๊งม่วง gen ใหม่แล้วกันนะซึ่งแก๊งม่วง gen ใหม่ตรงนี้มันเป็นแก๊งที่ยังไม่ได้มีงานที่แน่นอนนะครับและนับไปช่วง 6 เดือนตรงนี้เรายังไม่ได้เห็นงานอะไรที่ชัดเจนกับตัวละครกลุ่มนี้นะครับฉะนั้นสำหรับใครที่คิดจะลงทุนกับพวกคิราระหรือว่าจะเป็นแก๊งม่วง gen ใหม่ที่เข้ามาในช่วงแถวเนี้ย ก็แนะนำว่ามันเป็นการลงทุนสำหรับอนาคตหรือว่าจะต้องเน้นการอวยเท่านั้นนะครับกับการที่เราจะเลือกลงทุนกับการเอาตั๋วใบนี้มาเปิดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับซูคุโยะอันนี้เป็นแท้งเกราะแดงนะครับจุดเด่นที่โดดเด่นกว่าตัวแท้งอื่นๆก็คือจะมีเลือดที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วก็จะมีการลดเกราะใส่ศัตรูที่เป็นขนาดกลางได้ด้วยนะครับก็จะสามารถใช้ในการประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างดีแต่ว่าถามว่าจำเป็นต้องมีขนาดไหมเราก็ยังมีตัวแท้งเกราะแดงตัวอื่นที่สามารถปั้นขึ้นมาใช้งานได้ง่ายกว่าเช่นกันนะครับกับตัวละครตรงนี้ตัวถัดมานะครับคาโฮะหรือว่าเซอาโปรแม็กซ์ของเรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครการโจมตีสีฟ้าเนอะแต่ว่าจุดเด่นของตัวละครตรงนี้คือมันไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลย <laughs> ตั้งแต่ที่เข้ามานะครับแล้วก็ได้ของประจำตัวมาก็ยังไม่สามารถพาน้องแกขึ้นมาจากขุมนรกที่ไม่มีใครสามารถหยิบน้องแกไปใช้งานอย่างจริงจังได้นั่นเองนะครับผมกับตัวละครตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับคาเอเดะคาเอเดะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับของรักมาช่วงตรงนี้นะครับแล้วก็มีการได้รับงานเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับโดยไคเดะเป็นตัวละคร special นะครับจุดเด่นคือเรื่องของการแจกเกราะและก็จะมีการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับกับผู้เล่นที่เป็นสายแข่งขันนะครับกับการไต่หอขึ้นไปชั้นสูงการแจกเกราะของไคเดะจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็การที่ได้ของรักมา ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับในการต่อสู้ก็จะทำให้การลด cost ของน้องแกมันดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทำให้การ run skill การแจกเกราะของน้องแกช่วยทีมได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ช่วงที่ 3 แล้วกันนะครับเป็นรูมิรูมิก็จะเป็นตัว heal striker นะครับเป็นการ heal หมู่ด้วยนะแต่จะเป็นการ heal ชิ่งเป้าไปนะครับและถ้าเกิดว่าอัพจนเต็มจะมีความสามารถในการล้าง debuff ได้แต่ว่าในจุดตรงนี้ก็สามารถมีตัวละครอื่นที่สามารถทดแทนในส่วนของทางรูมิได้เยอะเช่นกันนะครับ ตัวถัดมานะครับมินะนะครับผมก็จะเป็นตัวละครแปะ debuff ที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อใช้ในการตีกับเกเกเรสโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับกับทางมินะ ชุนนะครับชุนจะเป็นตัวละครที่โดดเด่นในด้านของการเล่น arena มากๆนะครับด้วยความสามารถในการเสก cost นะแต่ว่าก็ยังสามารถนำไปใช้กับคอนเทนต์อื่นๆได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความรวดเร็วความไวในการจบอะไรแบบนี้นะครับชุนก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะอีกหนึ่งตัวนะครับคือโคโคนะอันนี้เป็นตัวละคร heal striker นะครับค่า cost ถูกมีความสามารถในการ heal ที่ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำได้ตามเงื่อนไขนะครับก็จะมีความสามารถในการลด cost หมู่ได้ด้วยซึ่งไอโคโคนะเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตอีกประมาณ6เดือนนะครับอย่างทางมารีชุดไอดอล ที่มีความสามารถคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าโคโคนะก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ยาวๆแน่นอนนะตรงนี้ ถัดมานะครับช่วงสุดท้ายของตั๋วใบนี้นะครับที่สามารถเลือกเปิดได้จะเป็น4ตัวละครตรงนี้ก็คือคนแรกคือโมโมอิชุด maid นะครับตัว auto ม่วงเป็นแก๊งม่วง gen ใหม่เช่นกันเลยนะครับแต่ตัวละครตรงนี้ต้องบอกว่าเท่าที่ดูมาถือว่ามี potential สำหรับการเติบโตของตัวละครนี้ในอนาคตด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีคอนเทนต์หลักที่มีการใช้งานจริงจะมีการใช้งานที่เคยเห็นมาก็คือเป็นการตีชิโรคุโระแกนเนตบอสรอบเดียวเท่านั้นนะครับกับตัวละครตรงนี้ มิโดริชุด maid นะครับอันนี้เป็นตัวเป้าเดี่ยวสีม่วงนะจะเป็นการโจมตีแบบค่อนข้างจะ plain มากๆเป็นแก๊งม่วง gen ใหม่เช่นกันนะครับยังไม่ได้มีงานที่แน่นอนนะ อาริสชุด maid นะครับอันนี้จะเป็น damage สีฟ้านะครับโดยจะเป็น damage สีฟ้าพื้นที่หลักจะอยู่ที่พื้นที่ในเมืองนะครับก็จะไม่ค่อยมีการไปทับกับที่ของใครนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการได้รับของรักมาด้วยนะครับซึ่งของรักของทางอริส maid ตรงนี้ต้องบอกว่าทำให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นมาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่มีการเข้ามาของรักเท่าที่จำได้ก็ยังไม่ได้มีงานหลักอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับกับการใช้งานอริสตรงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นโทคิชุดบันนี่นะครับผมสำหรับโทคิชุดบันนี่นะครับโดยปกติแล้วจะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ในการหมุนคอสได้สามารถใช้ในการ sup ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในบางครั้งนะครับแล้วก็จะไปโดดเด่นในด้านของการเป็นตัวละลายเกราะใส่บอสของไฮเรนเจอร์นะครับด้วยการที่ทำฮิตได้เยอะแต่ว่าในอนาคตนะครับเท่าที่เห็นมาก็คือเวลาที่ไปตีไฮเรนเจอร์เนี่ยช่วงหลังๆเขามักจะใช้มารีนะในการละลายเกราะตรงนี้แทนไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือมีการพูดเกี่ยวกับตัวละครแต่ละตัวโดยคร่าวๆนะทีนี้มักจะมีคำถามว่าตัวไหนน่าเปิดบ้างนะครับสำหรับตั๋วในเดือนตุลาคมตรงนี้นะครับหรือว่าตั๋วรอบของแกน Raid Boss เกกอเรียสนะทีนี้ผมก็เลยแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มแล้วกันนะครับสำหรับรอบนี้ กลุ่มที่1นะครับคือเน้นการใช้งานนะครับก็แนะนำว่าใครเน้นการใช้งานให้เอาตั๋วใบนี้ไปเลือกเปิดเป็นอาโกะ โคโคนะหรือว่าชุนนะครับผมซึ่ง3ตัวละครนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีการใช้งานที่ค่อนข้างจะดีกลุ่มที่2นะครับสายสะสม limit ก็คือช่วงเวลาตรงนี้เลยก็คือจะเป็นทางคาซึสะชุดวงดนตรีแล้วก็ทางโยชิมิชุดวงดนตรีนั่นเองนะครับที่สามารถใช้ในการเลือกเปิดตรงนี้ได้และอีกหนึ่งกลุ่มนะครับคือกลุ่มเรียกว่าซื้อโอกาสหรือว่า potential ในอนาคตนะครับก็สามารถนำไปเปิดเป็นโมโมอิชุด maid ได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าตั๋วใบนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปเปิดแล้วเราจะการันตีในการได้นะมันก็คือเหมือนกับเป็นการลงทุน10 roll แล้วก็ไปลุ้นว่าจะได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าได้ก็คือดวงดีอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าตัวช่วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะตั๋วใบนี้จะไปลงทุนกับใครดีนะครับในช่วงเวลาที่ตั๋วใบนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะผมก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถตอบโจทย์กับผู้เล่นหลายๆคนที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มาได้ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ